ทุกคนครับ FC ขอมาอยากซื้อ iPhone หรือ Android เนี่ยงบประมาณไม่เกินหมื่นถึง 20,000 กว่าบาทเนี่ยอยากรู้ราคาทุกรุ่นเลย แต่หวกยกมาทั้งหมดไม่ได้ ก็เลยคัดมาให้ 5 รุ่น อยากรู้ไหมรุ่นอะไรบ้าง ตัวแรกเลย ลูกคนดี ลูกคนเดิมครับผม ลูกรักพระเจ้า iPhone 11 นั่นเองครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 8,500 บาท ซื้อดีใช้ดีแล้วก็ซ่อมถูก อันนี้น่าใช้ ต่อมา iPhone Series 12 เป็นซีรีส์แรกนะที่ Apple ให้รองรับ 5G แต่ว่าตัวที่ใช้งานได้ดีเนี่ยแล้วก็แบตไม่ไหลเนี่ยก็คือ 12 Pro Max ราคาพิเศษด้วย 14,500 ต่อมาลูกชายคนกลางทำได้ทุกอย่าง ราคา 13,500 ก็คือ iPhone 13 นั่นเอง ตัวนี้รองรับ 5G Generation ที่ 2 นะ แล้วก็แบตไม่ไหลนะผมนะ อึดอยู่ราคาซ่อมเนี่ยไม่แพง ตัวนี้น่าใช้และของใหม่เนี่ย ประกันศูนย์1ปีอยู่ที่ 15,600 ใช้ได้เลย รุ่นต่อไปไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องเสี่ยง ซื้อของใหม่แม่งเลย เอาแบบถอดสมองนะ เพราะว่ารองรับทุกฟังก์ชัน ตัวนี้ iPhone 16 128 ประกันศูนย์1ปี ราคา 26,500 และตัวนี้หวกยกให้เป็นอันดับหนึ่งในร้าน เรื่องความคุ้มค่า และทำได้ทุกอย่างเหมือนรุ่นใหม่ที่เพิ่งออก ราคาตอนนี้ลงโคตรเยอะ นี่เลย Samsung S24 Ultra ราคา 24,000 น่าจัดมากๆ ชอบไหมชอบกดไลค์ติดตามไป